กับทีมงานของสตรี ขอเรียนเชิญท่านพบปะพร้อมกับเปิดการจัดเวทีสัญจรคณะกองทุนพัฒนาบาตรีระดับตำบลโนนธาตุเป็นเชิญค่ะ
ครับ พอดีอากาศเย็นๆนะ แอร์ธรรมชาติ ครับ ก็คงจะเข้าพิธีการ เรียนท่าน กำนันตำบลโนนธาตุ ท่านรองนายก ปลัดท่านผู้นำ ท่าน ประธานคณะกรรมการสตรีอำเภอ ครับคุณคำผัน มากบุญตรี พร้อม คณะกรรมการ ประธาน สตรีหมู่บ้าน และสมาชิก ที่เข้าร่วม กับสัมมนาในวันนี้ ที่เคารพรักทุกท่าน ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลา ให้ความสำคัญ เกี่ยวกับบทบาทของกลุ่มสตรี ครับผมก็รู้สึกยินดี ที่ได้รับเกียรติ ให้มาเป็นประธาน คือขัดตาทัพ อันนี้หลังไมค์นะครับเพราะว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางอำเภอของเราก็ติดภารกิจ ทีนี้จำเป็นคือเจ้าของพื้นที่ ก็ต้องมาดำเนินการต่อ ครับฉะนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณครับทาง คณะกรรมการจัดงาน คือทางพัฒนากรหรือเจ้าหน้าที่พัฒนาการอำเภอ ครับได้มอบเกียรติ อันสูงเกียรตินี้ให้ผม เป็นประธาน กลุ่มสตรี ในวันนี้ ครับ พี่น้องครับ กองทัพ ผู้ชายเป็นหัวหน้า เขายังให้นามว่าแม่ทัพ แต่พวกเราเนี่ย เป็นสตรีเนี่ยบทบาทสตรี เมื่อก่อนเขาบอกว่า สตรีเนี่ย เป็นช้างเท้าหลัง โบราณนะครับ เปรียบเดี๋ยวนี้ไม่ได้ บุรุษหรือ ผู้ชายเราเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวและช้างเท้าหน้า แต่ระยะหลังๆมาเนี่ย คำคำนี้ ไม่มีความหมายแล้ว กองทัพ มีผบ.ทบ.ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาทหารบกทหารอากาศทหารเรือ ครอบครัว ก็มีผบ.ทบ.คือผู้บังคับบัญชาที่บ้าน พี่น้องสตรีครับ ภูมิใจไหมครับ แม้แต่ คุณจะมีตำแหน่งอะไรในหน้าที่ราชการหรือ ในกลุ่มประชาคมชุมชน แต่มาถึงบ้านต้องเชื่อฟังผบ.ทบ.คือผู้บังคับบัญชาที่บ้านก็พวกเรานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ครับ ผมรู้สึกว่า ภาคภูมิใจมากเลยว่าโนนท่าของเราเนี่ยกลุ่มสตรีเนี่ยมีความพร้อมเพรียงกันมาก สืบถาม หลายๆตำบลหลายๆอบต.ที่ผ่านมา ประชุมกลุ่ม สตรีของตำบล ถึง100นี่ยาก แต่วันนี้ ครับ ตอนแรกผมบอกว่า400มันเนียนบ่ แต่ถ้าพอไปอ่านที่มาขอใช้สถานที่ขอใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับการ ประชุมสัมมนาในวันนี้เขาบอกว่าหมู่บ้านละ20ผมมาดูแล้วเนี่ย รู้สึก ใจชื้นขึ้นมามาก ถ้า400วันนี้ไม่ถึงครึ่งแต่หมู่บ้านละ20เนี่ยวันนี้เกินครึ่ง เพราะหมู่บ้านละ20เดือนหมู่บ้าน220วันนี้ผมคิดว่า
ย่างไวไวก็ได้ดอก
ยังไงก็ต้อง100 เศษเพราะว่าผมดูเก้าอี้ของอบต.ของเราเนี่ย400เนี่ยมันเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง ที่หอประชุมของเราเนี่ยจุ คนที่มาร่วมประชุมได้ประมาณ400ถึง500วันนี้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็ดีใจในจุดนี้ ครับ พี่น้องสตรีโนนธาตุที่รักและเคารพครับ เรา เป็นผู้ที่มีบทบาทในหมู่บ้านในตำบลอยู่แล้ว แล้วก็ยังมา เกี่ยวเนื่องกับกองทุน เพราะฉะนั้นกองทุนเนี่ย ไม่ว่าจะกองทุนในครัวเรือน ซึ่งเราเป็นผู้ กำหนด ATM ให้ ใช้จ่ายในครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็มากำหนด เงินกองทุนซึ่ง จะมีส่วนได้ส่วนเสียในชุมชน ตัวนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่ใจซื่อมือสะอาดจริงๆเนี่ย เราจะมาอยู่ในจุดนี้ลำบากมากเลย เพราะอะไรครับหลายหลายคนหลายท่านเนี่ย เสียคนเพราะ เกี่ยวกับผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก พี่น้อง กลุ่มสตรีของตำบลโนนธาตุของเราเนี่ย บริหารเกี่ยวกับ งบประมาณเนี่ย ถ้าเราทำตามขั้นตอนแล้วเนี่ยใครจะว่าอย่างไรเนี่ยเราไม่สน เราทำดีก็มีคนว่า มีคนติ ก็มีคนชมเราทำไม่ดี ไม่ใช่เฉพาะติอย่างเดียวเสียทั้งกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากตัวนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าวันนี้ ทาง พัฒนา ทีมงานของพัฒนาการอำเภอของเราเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลระดับหมู่บ้าน ครับ เพราะว่าเงินกองทุนลงแต่ละหมู่บ้านเนี่ยหลายอย่าง กองทุนหมู่บ้าน ควบคุมโดยพัฒนาการอำเภอของเรา บางหมู่บ้านนี่3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวบางหมู่บ้านเนี่ย เงินหาย ไปไหนครับเงินเนี่ย ก็อยู่ที่พวกเราที่บริหารจัดการ ถ้าเราช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยแนะเสนอแนะกันเนี่ยเราร่วมด้วยช่วยกันแล้วเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย จะเกิดประโยชน์ในชุมชน พี่น้องครับวันนี้ผมได้ยินจากท่านหัวหน้าเปลี่ยนท่านบอกว่ามี งบ มาจัดการ อบรมสัญจรกองทุนบทบาทสตรีในวันแต่ละตำบลเนี่ย 15,000 บาทใช่ไหมครับท่านประธาน ฮะ 16,000 ใช่ไหมผมจะพูดตกไปอีก1,000นะผมให้น้อยเนี่ยผมคนมักน้อย 16,000 มีค่าใช้จ่ายอะไรมั่งเนี่ยเดี๋ยวท่านจะมาชี้แจง แต่ว่า พี่น้องเนี่ยมา ด้วยความ เสียสละด้วยความ คล้ายๆว่า เราเป็นจิตอาสาเป็นหน้าที่ เราเป็นคณะกรรมการและเป็นสมาชิกเรามา ตามหน้าที่ ถ้าเราไม่มาล่ะ ถ้ามีปัญหาโยนให้คณะกรรมการอ่ะอันนั้นไม่ได้ มีปัญหาอะไรเราช่วยแก้ไข ปัญหาทุกอย่างเนี่ย มันมีทางแก้ โจทย์ทุกอย่างมีคำตอบเพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีแล้วผมดูแล้วว่า สตรีของตำบลโนนธาตุของเรามีความพร้อมเพรียงกันมากเลยพร้อมเพรียงกันมากเลย จริงอยู่ หลายๆท่านอาจจะติดภารกิจมาไม่ได้ แต่ก็ยังฝากใจมา ผมถามหลายๆท่านว่า บ้านไหนขาดบ้างอุ้ย เพิ่นไปธุระอันนี้เราไม่ว่ากันเพราะการว่างเนี่ยมันไม่ตรงกัน มันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้น วันนี้ใครมีปัญหาอะไรข้อข้องใจอะไรขอให้ถาม ทางท่านประธานกลุ่มสตรีอำเภอ ทาง ที่ปรึกษาคือทาง ทีมงานพัฒนาชุมชนของเรา ให้ถามให้รายละเอียด